ใครไปเที่ยวซีเหมินไต้หวันแล้วไม่ได้แวะร้านนี้ ถือว่าไปไม่ถึง วันนี้จะมาแนะนำร้านหม้อไฟสุดแซ่บของไต้หวันค่ะ ร้านประจำของโบโบเอง กินคนเดียวได้ไม่ต้องง้อใคร เพราะเขามาเป็นแบบหม้อเล็กๆค่ะ ร้านชื่อว่า Wang Jiao Hot Stone Pot สาขาซีเหมินนะคะ เป็นหม้อไฟครกหินค่ะ เรียกว่า石头火锅石头คือหิน 火锅ก็คือหม้อไฟนั่นเอง เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่คลาสสิกมากของไต้หวันค่ะ ใครไม่เคยกินถือว่าพลาด石头火锅นี้นะคะ ก็จะมีชื่อเล่น nickname ที่โบโบตั้งให้คือหม้อไฟหัวเหม็นนะคะ ร้านนี้เป็นที่หนึ่งในดวงใจเลยค่ะ เขาจะมากับเนื้อผัดหอมๆนะคะ คือเขาจะเอาเนื้อเนี่ยลงกระทะหินของเรา แล้วก็ผัดผัดผัดตรงนั้นเลยมันจะหอมมาก แล้วเราก็ค่อยต้มผักกับเครื่องสุกี้ลงไปนะคะ
มีให้เลือกทั้งเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อพรีเมียม เนื้อแพะ ราคาต่อหม้อถ้าเป็นหมูก็เริ่ม260 แต่พอเป็นเนื้อก็280 แล้วก็มีเนื้อพรีเมียมด้วยมีไปถึง 400 ได้เลยนะคะ อยากกิน
มาดูทางด้านผักกันก่อนขอบอกความประทับใจนี่ค่ะ เกาหลีไช่กะหล่ำปีนะคะ ของไต้หวันมันแบบหวานฉ่ำอวบอ้วนมาก อร่อยอ่ะ เวลามาต้มในหม้อไฟมันยิ่งทำให้น้ำหวานมากรสน้ำจิ้มเครื่องดื่มชานม ชาเขียวญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นบุฟเฟ่ค่ะ ไม่คิดเงินเพิ่มเติมเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เขาก็จะมีจำกัดเวลากินอยู่ค่ะหม้อละ1ชั่วโมงครึ่งนะคะแต่1ชั่วโมงครึ่งเราก็กินอิ่มมากแล้วค่ะ เดินทางง่ายมาก เพราะว่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสถานีซีเหมิน Station ร้านนี้ต้องจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าคนไต้หวันเองก็ชอบร้านนี้มากๆ บอกไว้เลยค่ะ ถ้าไม่จองไปก่อนต้องต่อคิวเป็นหลายชั่วโมงเลย วันนี้โบโบก็ได้สานฝันวัยเยาว์นะคะ สามารถมีเงินเติมเนื้อแองกัสเพิ่มอีก 1 ชุดปลื้มปิ่มน้ำตาจะไหลเนื้อดีมาก แค่เซตเริ่มต้นซาหลางนิวนะคะ ที่เป็นเนื้อวัวแบบนี้เนี่ย ราคาแค่ 280 NTD นะคะ นัวมากๆแล้ว แล้วก็หอมมากๆ เวลาเขาเอามาผัดเนี่ย โอ้ยเตะจมูกพูดแล้วน้ำลายไหล ใครสนใจตามไปดูรีวิวเต็มได้ที่ Facebook หรือ YouTube ได้เลยนะจ๊ะ
อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ แล้วก็อร่อยจริงๆ